ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับ คือคนติดตามข่าวสารเนี่ยนะครับก็บางทีก็จะงงๆกับบทบาทหรือท่าทีของประธานาธิบดียูเครนอยู่พอสมควรนะครับด้านหนึ่งก็บอกว่าเรากำลังเจรจากันไปด้วยดีแม้ว่าจะยังไม่บรรลุผลอะไรก็ตามแต่อีกด้านหนึ่งก็เรียกร้องให้นาโต้เข้ามาช่วยปิดน่านฟ้าหน่อยอะไรแบบนี้นะครับ
อืม
ล่าสุดเนี่ยนะครับ ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ของยูเครนเนี่ยนะครับได้ออกมายอมรับแล้วนะครับว่า ประเทศยูเครนของเขาเนี่ยนะครับคงจะไม่สามารถเข้าไปร่วมกับองค์กรสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือที่เรารู้จักกันดีว่านาโต้ได้แน่ๆเลย
อืม
นะครับ
อืม
โดยในระหว่างการประชุมผ่านระบบวิดีโอกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงของยูเครนเซเลนสกี้ก็บอกว่ายูเครนไม่ใช่สมาชิกนาโต้เราเข้าใจดีเรารู้ว่าแค่ไหนคือควรจะพอได้แล้ว
โอ้โฮค่ะ
เลยมีคนถามว่าท่านประธานาธิบดีทำไมเพิ่งรู้ กว่าจะรู้ก็สายไปหรือเปล่านะครับเขายังบอกด้วยนะครับว่าเราได้ยินมาหลายปีแล้วว่าประตูเปิดแต่เราก็ได้ยินมาเช่นกันว่าเราไม่สามารถเข้าร่วมได้มันเป็นความจริงและเราต้องยอมรับนะครับผมดีใจที่คนของเราเริ่มเข้าใจเรื่องนี้และพึ่งพาตนเอง รวมถึงพันธมิตรของเราที่ช่วยเหลือเรานะครับ โดย บอกว่าคุณลองนึกภาพว่าคุณกำลังเรียกมิตรประเทศและบอกพวกเขาว่าได้โปรดปิดน่านฟ้าและหยุดระเบิดพวกเขาตอบคุณว่าพวกเขามีความกังวลอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับสถานการณ์ เราพูดคุยกับพันธมิตรของเราแต่พวกเขาบอกว่าขอให้เรารอต่อไปอีกนิดนึง
เรียกเพื่อนว่ามาช่วยเราหน่อยเถอะแต่เพื่อนบอกว่า เราเข้าใจนะเรากังวลเราเป็นห่วงคุณมากเลยแต่ว่ารอไปอีกสักนิดนึงก็แล้วกันแต่ในขณะที่รอเนี่ยนี่คือความสูญเสียของยูเครนที่เกิดขึ้น
ครับ ฮะ
มากมายมหาศาลนะคะแล้วก็ความพยายามของเซเลนสกี้เนี่ยพยายามมาหลายรอบในการที่จะเรียกร้องให้นาโต้รับเขาเข้าเป็นสมาชิกและรวมถึงเรียกร้องให้มีการประกาศเขตห้ามบินในยูเครนแต่ว่าความพยายามนั้นก็ไม่ได้เป็นผลนะคะเพราะว่าทางนาโต้ก็ประกาศชัดเจนเช่นเดียวกันว่าคงจะไม่สามารถทำแบบนั้นได้เลยคิดว่า เขาจะดื้อแพ่งต่อไปเนี่ยยื้อต่อไปก็คงจะไม่มีประโยชน์
ฮะและมีประโยคหนึ่งซึ่งคนฟังแล้วก็แบบแหม อึ้งเหมือนกันวรัญญาเซเลนสกี้บอกว่าสถานการณ์ขณะนี้เลวร้ายมากแต่ก็ทำให้เราได้รู้ว่าใครคือเพื่อนแท้ของเราในช่วง 20 วันที่ผ่านมา
อืม
คือถ้าเป็น ผู้นำบ้านเราเนี่ยก็จะถูกถามแบบนี้ว่า คุณเอาบ้านเมือง เป็นต้นทุนเป็นราคาในการพิสูจน์เหรอว่าใครคือเพื่อน แท้หรือไม่แท้
ค่ะ
วันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าประชาชนชาวยูเครนฟังเรื่องแบบนี้แล้วรู้สึกยังไงกับผู้นำตัวเองบ้างนะครับแต่ว่าเอาละ
ค่ะ
นี่ก็แสดงคือในประโยคต่างๆที่เซเลนสกี้พูดมาเนี่ยนะครับแม้ด้านหนึ่งมันก็เป็นการความพยายามสื่อสารกับคนในประเทศกับโลกนะแต่ด้านหนึ่งเนี่ยมันก็สะท้อนให้เห็นถึง สถานการณ์ที่เป็นจริงของเขาของยูเครนเหมือนกันว่าหนึ่งเนี่ย เขารู้ดีแล้วว่าไอ้ความหวังที่จะเข้านาโต้เป็นสมาชิกหนึ่งในประเทศ ของนาโต้เนี่ย แทบจะเป็นไปไม่ได้แล้ว
เป็นไปไม่ได้ค่ะ
นะ แม้ว่าจะเขียนใบสมัครหรืออะไรก็ตามทีเนี่ยนะ ก็ไม่ได้ง่ายๆแล้วเพราะท่าทีของนาโต้ที่แสดงออกจนถึงขณะนี้เนี่ยนะมันชัดเจนนะครับ
ค่ะจริงๆก็ชัดเจนมาตั้งแต่แรกแล้วเนี่ยนะคะแต่ว่าเซเลนสกี้ก็พยายามมากเลยนะคะในการที่จะลุกขึ้นสู้กับรัสเซียแต่ว่ามาจนถึงตอนนี้
ฮะ
ตอนที่กรุงเคียฟ
ฮะ
เมืองหลวงของยูเครนใกล้จะแตกเต็มทีแล้วเนี่ยมันก็คงจะถึงเวลาแล้วล่ะค่ะที่เขาจะต้องยอมรับกับความเป็นจริงซึ่งนักวิเคราะห์สถานการณ์นี้ก็มองว่านี่ก็จะเป็นสัญญาณสำคัญนะคะเหมือนเป็นคำใบ้สำคัญว่ายูเครนเนี่ยน่าจะยอมอ่อนข้อให้กับข้อตกลงขออภัยเงื่อนไขของรัสเซีย
ครับ อืม ครับ
ที่ต้องการให้ยูเครนนั้นแสดงความเป็นกลางเพื่อความมั่นคงของทางยูเครนด้วย
อืม